รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไป สามารถรับชมได้ทุกวัย เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียง และบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียง และเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพ ได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพ จากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิทัล
ไม่ว่าจะงานแต่ง งานบวช งานบุญ หรืองานเลี้ยงสังสรรค์ อาหารจัดเลี้ยงแขกเหรื่อที่ได้รับความนิยม มีรสชาติกลมกล่อม สามารถทานได้ทุกเพศทุกวัย และต้องเป็นหนึ่งในเมนูที่อยู่คู่ทุกงานประเพณีของไทย คงหนีไม่พ้น ขนมจีน แต่ขนมจีนที่เป็นหนึ่งในเมนูอาหารประจำวันของพวกเรานั้น แท้จริงแล้วมาจากไหนขนมจีนคืออาหารคาวที่ทำจากแป้งเป็นเส้นกลมๆ คล้ายเส้นหมี่ ขนมจีนเป็นอาหารที่ทานง่าย ทานได้กับน้ำยาที่มีอยู่หลากหลาย และยังสามารถทานคู่กับกับข้าวอย่างอื่น แทนข้าวสวยได้อีกด้วย ด้วยความที่ทานง่ายนี้เอง ทำให้ขนมจีนเป็นเมนูที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลาย ภาคเหนือเรียกอาหารเส้นชนิดนี้ว่าขนมเส้น นิยมรับประทานร่วมกับน้ำเงี้ยว ที่มีเกสรดอกงิ้วเป็นองค์ประกอบสำคัญ ภาคอีสานเรียกว่าข้าวปุ้น นิยมรับประทานกับน้ำยาที่ใส่ปลาร้าและกระชาย ภาคใต้เรียกว่าน่มจีน นิยมรับประทานร่วมกับแกงไตปลา น้ำยาปู และทอดมันปลากรายในขณะที่ภาคกลางนั้นนิยมรับประทานขนมจีนคู่กับน้ำยากะทิ น้ำพริก แกงเผ็ดต่างๆ โดยมีเครื่องเคียงเป็นผักสดหรือผักลวก ที่เราคุ้นเคยกันดีตามร้านขนมจีนที่มีให้เห็นอยู่แทบจะทุกมุมถนน แต่หากจะหาคำตอบว่าคนไทยนั้นรู้จักการกินขนมจีนกันมาตั้งแต่เมื่อใด เสภาเรื่องขุนช้างขุนแผนที่พระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยรัชกาลที่สองได้ส่งพระราชนิพนธ์ขึ้นใหม่จากเค้าโครงเรื่องเดิมที่มีมาตั้งแต่สมัยอยุธยาอาจให้คำตอบนี้ได้ โดยคำว่าขนมจีนปรากฏอยู่ในบทเสภาคราวที่เจ้าล้านช้างถวายนางสร้อยทองแก่พระพันวษาความว่า ถึงวังยับยั้งศาลาชัย วิเศษในยกโภชนามา เลี้ยงเป็นลาวเหล่าลาวคอยชี้ข้าวเหนียวหักหลังดีไม่เมื่อยขา แจ่วห้าแจ่วหกยกออกมา ทั้งน้ำยาปลาคลุกหนมจีนพลัน จากบทเสภานี้สะท้อนให้เห็นว่าคนไทยรู้จักการกินขนมจีนมาอย่างช้านานแล้ว
จริงๆแล้วขนมจีนน่ะนะคะคนส่วนใหญ่อะนะคะก็นึกว่าเออเป็นขนมหรืออะไรอย่างเงี้ยจริงๆแล้วมันเป็นอาหารมอญนะคะเพราะว่าคำว่าขนมจีนนะคะนะคะขนมขนมในที่นี้มันไม่ใช่ของกินเล่นแต่มันเป็นอาหารที่ที่ทำมาจากแป้ง นะคะซึ่ง ในภาษามอญและภาษาเขมรเนี่ยนะถึงแม้ว่าจะออกเสียงแบบต่างกันนิดหน่อยเนี่ยก็ใช้ในความหมายเดียวกันก็แสดงให้เห็นว่า คนที่อยู่ในภูมิภาคนี้นะคะวัฒนธรรมเรื่องอาหารหรืออะไรเนี่ยมีลักษณะร่วมกันอย่างคำว่าจินนะคะในภาษามอญเนี่ยมันแปลว่าสุขนะคะแล้วก็ผู้เชี่ยวชาญภาษามอญเนี่ยก็ได้ให้ความหมายของคำว่านะคะขนมจีนหรือขนมจินนะคะว่าก็คือการที่เอามารวมกันนะเป็นกลุ่มเป็นก้อนก็ไปตรงกับมีคำไทยนิดหนึ่งก็คือคำว่าข้าวหนม แต่ทีนี้ไอ้ข้าวหนมไทยเนี่ยก็คือไม่ใช่ขนมหรอกมันก็คือ พวกที่ทำมาจากข้าวมันก็คือแป้งนั่นเองอะค่ะ
จากประชุมพงศาวดารที่หนึ่งที่พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวทรงให้แปลจากต้นฉบับภาษารามัญได้กล่าวถึงมอญหรือชนชาติมอญเอาไว้ว่า มอญเป็นชนชาติแรกที่ตั้งถิ่นฐานอยู่ในพม่ามาเป็นเวลาหลายศตวรรษก่อนคริสตกาล
ชนชาติมอญมีความเก่าแก่มากนะคะประมาณ สามถึงสี่พัน ปีเลยนะคะจากหลักฐานนะคะเพราะหลักฐานเนี่ยก็มีในในหลายภูมิภาคด้วยแม้กระทั่งในนะคะของนะคะจารึกจามเทวีอะไรก็กล่าวถึงชนชาติมอญด้วยชื่อเรียกมอญเนี่ยก็หลากหลายนะคะก็แล้วแต่ว่าจะเรียกว่าอะไรอะค่ะนะคะก็อย่างเช่นชาวมอญเนี่ยก็มักจะเรียกตัวเองว่าชาวรามันนะคะซึ่งมาจากการเรียกประเทศของเขาเขาจะเรียกประเทศเขาว่า รามัญญประเทศ นะคะส่วนคนไทยอะค่ะนะคะก็จะเรียกพวกอะไรคะเรียกพวกมอญนี่แหละแต่ว่าโดยในภาษาทางการเนี่ยนะคะส่วนใหญ่นะคะของไทยเนี่ยก็จะใช้เรียกชาวมอญว่าชาวรามัน นะคะเพราะว่าตอนนี้เรื่องของการเรียกชื่อกลุ่มชาติพันธุ์เนี่ยเป็นสิ่งที่ที่ต้องระมัดระวังเพราะว่ามันมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของนะคะสิทธิเสรีภาพพวกอะไรต่างๆเพราะว่ามีหลายคำที่ ไม่ว่าจะเป็นกลุ่มชนอื่นเรียกกลุ่มชนนั้นๆนะคะบางครั้งก็มีคำที่ค่อนข้างเกี่ยวข้องกับการเหยียดหยามนะคะหรือเกี่ยวข้องกับเรื่องประวัติศาสตร์ความเป็นมาถึงความขัดแย้งอะไรอย่างเงี้ยเพราะนั้นเนี่ยเวลาเรียกชื่อนะคะไม่ว่าชนชาติไหนในปัจจุบันเนี่ยก็ต้องระมัดระวัง
มอญเป็นชนชาติเก่าแก่ มีอารยธรรมรุ่งเรืองมากชนชาติหนึ่งในอดีต ทำให้วัฒนธรรมและประเพณีของชนชาติต่างๆในอุษาคเนย์ ล้วนได้รับอิทธิพลมาจากวัฒนธรรมมอญแทบทั้งสิ้น หนึ่งในนั้นคือวัฒนธรรมการกินขนมจีน และหากจะกล่าวถึงขนมจีนต้นตำรับแบบมอญ เราคงต้องเดินทางไปหารสชาติดั้งเดิมกันที่บ้านวังกะ ตำบลหนองลู อำเภอสังขละบุรี จังหวัดกาญจนบุรี
ชุมชนมอญที่นี่เขาเรียกชุมชนบ้านวังกะค่ะเอ่อวังเนี่ยคือคือวังน้ำวนเนี่ยแหละค่ะ กะแปลว่าปลาเป็นภาษามอญเออปลาที่เพราะว่ามันมีเยอะไงคะหลวงพ่อก็เลยตั้งชื่อว่าชุมชนบ้านวังกะค่ะ ก็คือคนมอญที่มาอยู่ที่นี่ส่วนใหญ่อพยพตามหลวงพ่ออุตตมะมาค่ะ แล้วก็ส่วนหนึ่งท่านเป็นผู้เป็นผู้ก่อตั้งหมู่บ้านนี้ขึ้นมา
บ้านวังกะเป็นชุมชนที่รายล้อมด้วยธรรมชาติและขุนเขาอันเขียวขจี มีแม่น้ำซองกาเลียไหลจากต้นกำเนิดในประเทศพม่า ไหลรินหล่อเลี้ยงผู้คนสองฟากฝั่งแม่น้ำมาตั้งแต่อดีตจนถึงปัจจุบัน
ชิโมเป็นคนมอญ <laughs> ไม่มีงานทำก็นั่งทำทำขนมจีน มีแต่น้ำยาหยวกมีแต่น้ำยาปลาอ่ามีแต่สองอย่างนี่นั่นแหละ
ทำไมถึงเป็นน้ำยาหยวกกล้วยครับ
หยวกก็กินอร่อย <laughs> ก็ คนคนที่นี่ชอบกินหยวกก็ต้องขายน้ำยาหยวกค่ะ
ในน้ำยาหยวกกล้วยมีอะไรบ้างนะฮะ
มีปลา มีถั่วหอม มีเกลือค่ะเออหยวกหยวกกล้วยเออใช่
คือสมัยก่อนอะอาหารการกินมันหายากเนี่ยค่ะเขาก็จะเอาเป็นวัตถุดิบที่หาได้ง่ายในในชุมชนอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันจะได้ไม่ไม่ไม่ต้องแบบยุ่งยากอะไรมากค่ะ ในน้ำมันก็มีปลา ในสวนเราในบ้านเราก็จะมีต้นกล้วยอะไรเงี้ยเราก็สามารถมามาปรุงได้ค่ะก็คือทำให้คนมอญทำน้ำยาหยวกกล้วยมาตั้งแต่โบราณกาลเลยค่ะไม่คือเราไม่ได้มาเพิ่งมาทำตอนนี้ค่ะทำมานานแล้ว
ในทุกเช้า เอ จะตั้งร้านขายขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยและข้าวต้มมอญในหมู่บ้านด้วยราคาที่ย่อมเยา ซึ่งลูกค้าที่แวะเวียนมาอุดหนุนนั้นมีทั้งผู้ใหญ่และเด็กเล็ก
มันเป็นเหมือนอาหารเช้าอาหารว่างของคนไปทำงานบ้างหรือว่าอยู่บ้านบ้างอะค่ะ
แล้วปกติเอ่อเรามากินขนมจีนบ่อยไหม
บ่อยค่ะกินทุกวันเพราะว่าตอนเช้าแบบ ร่างกายเราต้องการอาหารเราต้องไปทำงานอย่างงี้ค่ะก็เลยต้องมากินเพราะว่าอย่างอื่นไม่ชอบกินกินแต่ขนมจีน
อ๋อ
รองท้องไว้ก่อนค่ะ
อ๋อคนที่นี่กินขนมจีนตอนตอนเช้าเป็นปกติเลยเหรอ
ใช่ค่ะ ใช่
แล้วกินข้าวกันตอนไหนอะ
กินข้าวกันประมาณก็เที่ยงไม่ก็บ่าย เพราะว่าขนมจีนเขาเปิดแค่แปดโมงเช้าบางทีเขาก็ปิดสิบโมงประมาณเนี้ย
จริงๆคนมอญกินข้าวแค่สองมื้อเองนะคะก็คือจะมื้อ ตอนสิบโมงแล้วก็สี่โมงเย็นและห้าโมงเย็นนะคะเขาจะกินคนมอญเนี่ยทุกที่เลยนะคะส่วนมากจะเป็นขนมจีนเป็นหลักเป็นเป็นจะว่าเป็นอาหารหลักเลยก็ได้ค่ะแต่ว่าถ้าเป็นแต่ก่อนน่ะสมัยก่อนน่ะคือเราไม่ได้สร้างอาชีพด้วยการขายขนมจีนเวลาเราจะกินขนมจีนแต่ละครั้งน่ะมันกินยากอะค่ะนอกจากว่าเราว่างจากงานงานไร่งานนางานสวนนะคะเราถึงจะมารวมตัวกันมากินขนมจีนทานขนมจีนก็คือเราได้เลี้ยงทั้งหมู่บ้านด้วยแล้วก็เลี้ยงพระสงฆ์ด้วยก็คือเราได้ทำบุญไปในตัวแต่ณปัจจุบันอะพอมีเราสร้างอาชีพให้กับคนในชุมชนชาวบ้านก็เลยจะกินได้กินขนมจีนทุกเช้าค่ะแทนข้าว คนมอญเนี่ยกินรสชาติรสจัดอะค่ะมีทั้งเผ็ดเค็มเปรี้ยวอะไรเงี้ยค่ะ แต่ว่าขนมจีนเนี่ยแล้วแต่คนชอบรสชาติลักษณะไหนก็ปรุงเอาค่ะถ้าชอบเปรี้ยวก็เติมน้ำมะขามแล้วก็น้ำปลาแต่ที่คนที่นี่กินชูรสเก่งค่ะเขาก็จะมี ชูรสเติมด้วยค่ะแต่บางคนก็ไม่กินค่ะ
ขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยของชาวมอญนิยมทานคู่กับถั่วเหลืองทอด ไข่ต้ม และผักสด และเนื่องจากคนที่นี่คือชาวมอญพลัดถิ่น ทำให้การกินขนมจีนของชาวมอญมีความคล้ายคลึงกับอาหารจากถิ่นที่พวกเขาจากมา อย่างโมฮิงกา
โมเฮงกาของพม่ากับน้ำยาหยวกกล้วยของของมอญเราเนี่ยคือจริงๆมาอันเดียวกันแต่ว่าคือพม่าเขาก็ได้รับวัฒนธรรมอาหารการกินจากมอญนี่แหละค่ะแต่ ภาษาที่เราพูดมันจะแตกต่างกันแต่ว่าคือแต่แต่ละชนชาติอาจจะกินรสชาติไม่เหมือนกันในการปรุงอ่ะมันจะแตกต่างกันนิดนึงแค่นั้นเองค่ะ
ที่เราทำอะครับเส้นขนมจีนอันนี้เป็นเส้นจากไหนครับ
มามาจากพม่าค่ะเส้นมามาจากพม่า
อ๋อไม่ได้เป็นเส้นสดเหรอครับ
ไม่ใช่เส้นสดเส้นแห้ง
ทำไมเราถึงใช้เส้นแห้งอะครับ
ที่นี่ชอบเส้นเส้นแห้งก็อร่อยก็ต้องต้ม ก็ต้องต้มต้มต้มเสร็จแล้วก็มันมันมันกับขนมขนมจีน อะไรขนมจีนสดๆนี่แหละอ่ากินอร่อย
ขนมจีนแต่ละครั้งกว่าจะได้ขนมจีนเนี่ยกรรมวิธีมันเยอะมาก ในการต้องเลือกข้าวเลือกสารข้าวสารที่เขาจะมาทำขนมจีนเนี่ยเป็นข้าวสารที่เก่าแล้วก็เป็นข้าวสารที่แข็งอ่าแล้วก็มาต้มมาแช่คืนหนึ่งก่อนแล้วถึงมาโม่มาโม่แล้วถึงมาโม่ไปออกมาเป็นน้ำเสร็จแล้วต้องต้องทิ้งไว้ประมาณสี่ห้าวันให้มันบูดให้แป้งบูดอ่าพอแป้งบูดเสร็จแล้วก็มามาสะเด็ดน้ำให้แห้งให้มันเป็นเนื้อแป้งอะไรเงี้ย พอเป็นเนื้อแป้งเสร็จแล้วก็มาปั้นเป็นกลมๆแล้วไปต้ม ต้มแล้วก็มาตำตำเสร็จแล้วต้องมานวดให้มันเละๆอะค่ะ มันถึงจะแบบมาบีบเป็นขนมจีนได้ แต่กรรมวิธีมันเยอะไงคะคนปัจจุบันมันมันต้องเหมือนกับว่าตั้งแข่งกับเวลาค่ะ แต่ถ้าเราจะทำขนมจีนสดแบบนั้นด้วย มันจะไม่เวลามันจะไม่เพียงพอ คนคนปัจจุบันก็เลยใช้ระบบในการใช้ซื้อเส้นสดมาจากพม่าค่ะ แล้วก็มาต้ม ก็เหมือนที่เราได้กินขนมจีนสดๆนั่นแหละค่ะ
แม้เส้นขนมจีนที่ชาวมอญกินอยู่ในปัจจุบันจะไม่ใช่เส้นสดดังเช่นในอดีต แต่ความนิยมในการรับประทานขนมจีนของชาวมอญนั้นไม่ได้ลดลงไป ซ้ำยังเป็นอาหารที่สร้างความภาคภูมิใจให้กับพวกเขา อันจะเห็นได้จากร้านขายขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วยที่มีอยู่ทั่วไปในอำเภอสังขละบุรี
ถ้าพูดถึงขนมจีนทุกคนก็รู้ว่าเป็นมอญเลยค่ะ เพราะว่ามันเป็นเป็นของคู่กันนะคะมันคู่กันมานานแล้วค่ะ แยกไม่ถูกว่าจะบอกยังไงว่าพอเราพูดถึงขนมจีนทุกคนจะนึกถึงว่าต้องเป็นมอญเลยค่ะ ก็ดีใจนะคะ ดีใจที่แบบขนมจีนน่ะทำให้แบบคนทั่วโลกรู้จักอะค่ะ ถึงไม่จำเป็นจะต้องเป็นน้ำยาหยวกกล้วยก็ก็ก็ได้นะคะ คือน้ำยาหยวกกล้วยก็ดี น้ำยาตีนไก่ก็ดีที่คนไทยทำอะค่ะ ทุกทุกทุกอย่างคือรสชาติมันก็อร่อยอร่อยเหมือนกัน
การอยู่ร่วมกันนะคะแล้วยิ่งอาหารเนี่ยมันส่งต่อกันได้อย่างสบายมากกว่าเรื่องอื่นๆนะคะค่ะถ้าเป็นเรื่องอื่นเรื่องการเมืองความเชื่อศาสนาเนี่ยมันยังดูเออบางครั้งยังดูห่างๆใช่ไหมแต่อาหารเนี่ยมันเข้ากันได้ง่ายเรื่องของรสชาติเรื่องของรสลิ้นอะไรอย่างเงี้ยคนที่อยู่ในภูมิภาคเนี่ยเดียวกันเนี่ยมันจะค่อนข้างรับรู้รสอาหารเนี่ยใกล้เคียงกันชอบเหมือนกันแล้วก็อย่างขนมจีนน้ำยาเนี่ยในเขมรเนี่ยนะคะก็คือใช้คำเหมือนกับคำเดียวกับคำในภาษาไทยเรียกขนมจีนน้ำยาอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าอาจจะออกเสียงต่างก็แสดงให้เห็นว่าวัฒนธรรมด้านอาหารเนี่ยเป็นสิ่งที่เข้าสู่ชุมชนต่างๆเนี่ยได้ง่ายแล้วก็มอญเนี่ยก็กระจายอยู่ในท้องถิ่นต่างๆของของไทยเยอะมากอะค่ะ
หากอาหารสามารถบอกวิถีชีวิตของผู้คนพื้นถิ่นได้ การกินขนมจีนน้ำยาหยวกกล้วย ก็อาจสะท้อนความเป็นอยู่ที่เรียบง่าย ของชุมชนมอญที่บ้านวังกะ ผู้ซึ่งอพยพย้ายถิ่นฐานมาจากเมืองเมาะละแหม่ง รัฐมอญ ประเทศพม่า ตั้งแต่ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเก้าสิบเอ็ด โดยการนำของหลวงพ่ออุตตมะ ที่พาพวกเขามาตั้งบ้านเรือนที่อำเภอสังขละบุรีบริเวณริมแม่น้ำซองกาเลียแห่งนี้ และด้วยพื้นที่ตั้งชุมชนที่ติดกับสายน้ำและผืนป่า ชาวบ้านที่นี่จึงหาเลี้ยงชีพด้วยการปลูกผักสวนครัวตามชายน้ำและทำการประมงชายฝั่ง
ส่วนหนึ่งที่ที่เขาอพยพตามหลวงพ่อมาเนี่ย ที่เมืองมอญนะคะ พม่าปัจจุบันนะคะ อยู่ลำบากค่ะเพราะว่ามีสงครามเล็กๆน้อยๆสงคราม ชนกลุ่มน้อยอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็อดอยากที่ทำมาหากินก็ยากค่ะแต่ว่าส่วนหนึ่งหลวงพ่อเคยมาธุดงค์ที่เมืองไทยก่อนแล้วก็ท่านเห็นว่าที่เมืองไทยเนี่ยเป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์ใครอยู่ก็มีความสุขอะไรเงี้ยก็เลยไปเล่าให้กับญาติโยมฟังอะไรเงี้ยที่ที่อยู่เมืองมอญแล้วก็ทุกคนก็เลยเห็นว่าถ้าไปอยู่ในเมืองที่หลวงพ่อพูดถึงเนี่ยน่าจะสุขสบายกว่าที่อยู่ในเมืองมอญหรืออยู่ในพม่าค่ะ จริงๆคนมอญเป็นเป็นคนที่ใช้ชีวิตเรียบง่ายค่ะส่วนมากอาชีพที่เขาทำก็คือทำไร่ทำนาทำสวนดั้งเดิมเลยนะคะตอนตอนอยู่ที่บ้านเก่าแต่ณปัจจุบันนะที่เราย้ายขึ้นมาที่หมู่บ้านใหม่เนี่ยอาชีพเปลี่ยนเพราะเราย้ายขึ้นมาที่เป็นเป็นที่ภูเขาการทำเกษตรไม่ได้จะทำสวนก็ไม่ได้ค่ะเป็นเป็นที่ภูเขาทีนี้ชาวบ้านก็เลยจากทำเกษตรทำเออ ทำสวนทำนาอะไรเงี้ยก็เปลี่ยนมาเป็นรับจ้างแล้วก็ค้าขายทั่วไปค่ะแต่ความเป็นอยู่ก็อยู่สุขสบายเหมือนเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าอาชีพเปลี่ยนแค่นั้นเองค่ะ
นี่คือเสียงทักทายเชิญชวนนักท่องเที่ยวด้วยรอยยิ้มสดใส และใบหน้าที่แต่งแต้มด้วยแป้งทานาคาของน้องกุหลาบ มักกุเทศวัยเยาว์บนสะพานมอญ สะพานไม้ขนาดใหญ่ที่พาดผ่านแม่น้ำซองกาเลียที่หล่อเลี้ยงชีวิตของชาวมอญบ้านวังกะมาเนิ่นนาน สะพานมอญเป็นสถานที่ที่มีชื่อเสียงในฐานะสะพานไม้ที่ยาวที่สุดเป็นอันดับสองของโลก เป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงวัฒนธรรมที่ชาวมอญบ้านวังกะภาคภูมิใจ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงดอกกุหลาบเจริญรัตนมิตรค่ะ มาทุกวันเสาร์อาทิตย์และช่วงปิดเทอมค่ะ มาหกโมงเช้ากับสิบเอ็ดโมง มา บ่ายสามกับหกโมงเย็นค่ะ มาเทิร์นหม้อถ่ายรูปคู่กับแกแขกค่ะ
คือจริงๆแล้ววัฒนธรรมของมอญจริงๆแล้วเนี่ยการที่เราจะเทินของบนศีรษะเนี่ยคือส่วนหนึ่งมาจากการทำบุญเวลาเราส่งเข้าวัดหรือว่าส่งเข้าให้พระสงฆ์เนี่ยเราจะไม่ใช่ของที่อยู่ต่ำกว่าเอวเราจะไม่หิ้วเราจะได้อะไรก็จะเติมไว้บนศีรษะเพราะมันเป็นของสูงแล้วก็ส่วนหนึ่งเวลาพ่อแม่ถือศีลที่วัดอะเราเวลาเราส่งข้าวให้กับพ่อแม่เราก็จะใช้เทินเหมือนกันเพราะว่าเป็นเป็นการที่เราตอบแทนบุญคุณของพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็คือเราเรามีอะไรแล้วก็ใช้บนหัวเป็นหลักเลยค่ะ
น้องกุหลาบคือหนึ่งในมัคคุเทศก์น้อยหลายสิบชีวิตที่ทำหน้าที่เป็นเสมือนยุวทูตคอยบอกเล่าตัวตนของชุมชนชาวมอญอย่างภาคภูมิใจ ผ่านเรื่องเล่าและการแต่งกายบนสะพานมอญแห่งนี้ให้กับนักท่องเที่ยวได้รับรู้
ที่นักเที่ยวเขามานะเขาอยากมาเห็นว่าการที่เราสร้างสะพานไม้เนี่ยสร้างยังไงมันเหมือนกับที่พม่าไหมอะไรเงี้ยค่ะแล้วก็ทำไมถึงไม่ใช้เครื่องจักรในการสร้างสะพานแล้วก็หลังจากนั้นก็จะมีเด็กอ่ะเด็กไปกระโดดน้ำเล่นบ้างเดินเที่ยวบนสะพานบ้างก็จะมีนักท่องเที่ยวที่เขาเดินเขาก็อยากรู้ประวัติเขาก็จะถามเด็กๆเด็กๆก็จะตอบพอเด็กตอบปุ๊บนักท่องเที่ยวเขาก็จะมีน้ำใจก็จะมีให้ตังค์บ้างยี่สิบบาทห้าสิบบาทอะไรเงี้ยค่ะพอเด็กได้ตังค์เด็กก็จะมายืนรอที่สะพาน คือจริงๆสะพานไม้ที่หลวงพ่อสร้างขึ้นมาเนี่ยเป็นสะพานไม้แรงศรัทธาเป็นสะพานไม้ที่ศูนย์รวมจิตใจคนทั้งอำเภอค่ะเชื่อมความสัมพันธ์ระหว่างตัวอำเภอกับชุมชน เพราะว่าหลวงพ่อไม่ต้องการให้คนในชุมชนหรือว่าชนชนชาติที่อยู่ในอำเภอสังขบุรีเนี่ยแตกแยกกันให้เป็นหนึ่งเดียวกัน สามารถไปมาหาสู่กันได้โดยใช้สะพานไม้เป็นเป็นหลัก
นอกจากวัฒนธรรมทางด้านอาหารอย่างขนมจีนที่กลายเป็นส่วนหนึ่งในอาหารการกินของคนไทยแล้ว ชาวมอญยังเป็นชาติพันธุ์ที่มีความศรัทธาในพระพุทธศาสนาอย่างแรงกล้า บ้านแบบมอญทุกหลังนอกจากจะยกพื้นสูงเพื่อใช้พื้นที่ใต้ถุนโล่งสำหรับวางแคร่พักผ่อนและเก็บข้าวของเครื่องใช้ภายในครัวเรือนแล้ว หิ้งพระของชาวมอญยังถูกสร้างให้ยื่นออกจากนอกตัวบ้านเพื่อเป็นการแสดงความเคารพในพระพุทธศาสนาอีกด้วย
บ้านคนมอญนะทุกหลังคาเรือนจะมีหิ้งพระที่ยื่นออกมานอกบ้านนะคะที่ที่เราเห็นเนี่ยค่ะ แต่ละบ้านก็คือรูปทรงก็จะไม่เหมือนกันค่ะแต่ละบ้านแล้วแต่เขาจะตกแต่งค่ะบ้านมอญคนมอญทุกหลังคาเรือนต้องมีหิ้งพระค่ะไม่ว่าจะเป็นบ้านปูนบ้านไม้หรือบ้านอะไรก็แล้วแต่นะต้องมีต้องมีหิ้งพระทุกหลังคาเรือนค่ะถึงวัฒนธรรมบางอย่างจะสูญหายไปแต่เรื่องหิ้งพระก็ยังคงอยู่ค่ะ เพราะว่าคือคนมอญนับถือศาสนาพุทธยังไงก็ พระสงฆ์ก็ต้องอยู่กับเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ความเชื่อของคนมอญเนี่ยจะควบคู่ไปกับวัฒนธรรมแล้วก็ศาสนาอยู่คู่กันคือเราแบ่งแยกไม่ได้ค่ะอ่ายังยังยังวันออกพรรษาอย่างเงี้ยทุกคนจะต้องไปตักบาตรเทโวค่ะก็จะต้องทำบุญ
ประเพณีตักบาตรเทโวโรหณะ คือประเพณีทางพระพุทธศาสนาที่ชาวมอญสังขละบุรีร่วมใจกันจัดขึ้นทุกปีในวันออกพรรษา เพื่อทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ตักบาตรดอกไม้ด้วยความรื่นเริง พร้อมแต่งกายด้วยชุดประจำถิ่น
ก็คืออัตลักษณ์ของคนที่นี่ก็คือการแต่งกายค่ะการแต่งกายของคนมอญก็ส่วนมากก็จะเป็น เวลาเขาทำบุญเขาก็จะนุ่งผ้าสิ้นนุ่งสโลงค่ะแล้วก็เสื้อก็จะเป็นเสื้อแขนยาวอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าส่วนมากคนมอญถ้าเป็นผู้หญิงจะไม่ค่อยใส่เสื้อแขนกุดเข้าวัดละค่ะเพราะว่ามันจะไม่ดีมันดูไม่เรียบร้อยอะไรอย่างเงี้ยค่ะอย่างเสื้อที่ใส่น่ะแต่ก่อนน่ะคนมอญจะเอถ้าคนมอญผู้ชายจะใส่เสื้อสีพื้น สีพื้นแบบที่ นักการเมืองพม่าใส่อะค่ะแต่ต่อคือระยะหลังเนี่ยเวลาคนมอญใส่ทุกคนจะทักมอญว่าเป็นพม่าคนมอญก็เขาก็เลยไม่อยากให้คนอื่นเรียกตัวเองว่าเป็นพม่าก็เลยก็เลยแปลงมาเป็นจากสีพื้นมาเป็นลายสก๊อตขาวแดงสโลงผู้ชายก็จะมีสีขาวขั้นกลางค่ะเหมือนกับเหมือนกับว่าเป็นสโลงสองชิ้นมาต่อกันถ้าสมัยก่อนเขาทอมจะต้องเอาสองชิ้นมาต่อกันเป็นสโลงแต่ณปัจจุบันเราคือเราใช้เครื่องอะเนาะค่ะเครื่องบ้างแบบใช้ทอเองบ้างอะไรเงี้ยก็จะเป็นผืนเดียวก็จะมีสีขาวขั้นกลางก็จะแตกต่างกับสโลงพม่าค่ะ ผู้หญิงก็จะเป็นขาวแดงแบบที่พี่ใส่เนี่ยค่ะถ้าของคนมอญก็จะเป็นลายพิกุลแล้วก็จะมีขั้นอย่างเงี้ย ถ้าถ้าขั้นตรงนี้มันจะเป็นเก้าขั้นค่ะที่ที่จะเป็นเอตรงตรงเชิงผ้าถุงนะคะอันนั้นคือจะเป็นหลักของของผ้าถุงมอญเลยค่ะ
ภาพของชาวสังขละบุรีกว่าพันชีวิตที่ยืนเข้าแถวตักบาตรเป็นระยะทางหลายร้อยเมตร คือภาพสะท้อนถึงความศรัทธาในพระพุทธศาสนาของคนหลากหลายชาติพันธุ์ในพื้นที่อำเภอสังขละบุรี ที่ไม่ได้มีเพียงแค่ชาติพันธุ์มอญเท่านั้น
คนมนคนพม่าคนกะเหรี่ยงมีทุกคนครับผมมารวมกันเลย มาจากที่หมู่บ้านที่นี่แหละครับ ครับผมมาจากที่ที่ออกไปที่สังฆาแล้วก็หมู่บ้านรวมกัน มามีวัดกะเหรี่ยงก็มีวัดมงก็มีก็นานๆทีก็ปีละครั้งหนึ่งก็มารวมกันตักบาตรปีละครั้งหนึ่งครับผม
ปีนี้ก็วัดสมเด็จ ปีหน้าเขาจะไปวัดหลวงพ่ออุตมะ แต่ทุกปีปีละครั้งเขาจะมูลมนวัดเงี้ยกะเหรียงเนี่ยเขาจะแต่งชุดกะเหรียงใช่ไหมเพราะว่ามอญเขาก็แต่งชุดมอญแล้วแต่เขาชอบแต่งชุด ชุดไม่เหมือนกันค่ะ บางคนก็กะเหรียงเขาก็แต่งชุดมอญเหมือนกันนะคะไม่ทะเลาะกันค่ะอยู่ ก็ต่างคนต่างแบบหากินเนี้ยหาทำงานกันค่ะ บางครั้งก็เจอกันอะไรก็ช่วยเหลือกันอะไรกันเงี้ยค่ะ ก็มีน้ำใจกันค่ะ
จริงๆอำเภอสังขบุรีเนี่ยมีชาวกะเหรี่ยงอยู่ก่อนแล้ว คนมอญก็เลยมาอาศัยอยู่กับชาวกะเหรี่ยงก่อนค่ะคือเหมือนอ่าทำงานให้กับชาวกะเหรี่ยงอะค่ะ แต่พอหลวงพ่อรู้ข่าวว่ามีญาติโยมเดินอพยพมาหลวงพ่อก็เลยขึ้นมาจากไอ้ทองผาภูมิค่ะตอนนั้นหลวงพ่อไปจำพรรษาอยู่ที่วัดปรางกสีค่ะที่ทองผาภูมิ แล้วหลวงพ่อก็เดินขึ้นมาแล้วก็มาพูดคุยกับชาวบ้าน แล้วก็หลวงพ่อก็เลยขอทางนายอำเภอว่าให้ชาวบ้านอยู่ที่นี่อาศัยที่นี่ไปก่อนอะไรเงี้ย พอออกพรรษาแล้วท่านก็เลยกลับมาอยู่ที่สังขะแล้วก็มาตั้งหมู่บ้านค่ะแต่ถึงจะต่างภาษาต่างชนชาติแต่ว่าเราอยู่ร่วมกันด้วยกับหลวงพ่ออุตตมะเป็นศูนย์กลางค่ะคือณปัจจุบันนะคะเราเป็นคนไทยคนหนึ่งที่มาอาศัยผืนแผ่นดินไทยแต่ว่าเชื้อชาติเนี่ยเราก็เป็นเชื้อชาติของมอญนะคะเขาเป็นคนมอญนี่แหละค่ะแต่ว่าถ้าเราไม่ได้เมืองไทยหรือถ้าเราไม่ได้รอเก้าเราไม่สามารถที่จะมาอยู่พื้นแผ่นดินนี้ได้อะไรเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เมืองไทยทำให้อะคือเป็นเป็นประเทศที่ให้ความอบอุ่นให้ให้ความอบอ้อมอารีให้ทุกสิ่งทุกอย่างที่แบบชาติอื่นให้ไม่ได้โดยที่แบบเมืองไทยเราให้ได้ทุกสิ่งทุกอย่างทุกชนชาติที่มาอยู่เมืองไทยอะค่ะท่านนะอ้าแขนต้อนรับได้ทุกชนชาติให้อยู่แบบสุขสบายโดยที่เราไม่ขาดเหลืออะไรเลยอะค่ะทุกสิ่งเราได้ได้เหมือนคนไทยคนหนึ่งอะค่ะ
แม้ความเป็นมาของชาติพันธุ์จะแตกต่างจากคนในพื้นถิ่น แต่พี่น้องชาวมอญบ้านวังกะก็สามารถปรับตัวเองให้เข้ากับสังคมที่เปลี่ยนผันไปพร้อมๆกับการรักษาอัตลักษณ์และวัฒนธรรมอันดีงามที่บรรพบุรุษส่งต่อมาให้ เปรียบได้ดั่งเส้นขนมจีนสีขาวอ่อนนุ่ม ที่แม้จะดูเปราะบางแต่กลับสอดผสานเข้ากับวัฒนธรรมการกินของทุกภูมิภาคได้อย่างกลมกลืน กองทุนพัฒนาสื่อปลอดภัยและสร้างสรรค์ สื่อสร้างสรรค์เพื่อการเปลี่ยนแปลงสังคม